ร่าง นางฟ้าวิรดาของเรานะครับ ไปสู่ เมรุลอย ชั่วคราวนะครับที่บริเวณโรงเรียนอนุบาลสรรบุรีนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราคงต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับแล้วก็ทุกคนก็ ร่วมส่งน้องนะครับก็ ขอเรียนเชิญขอบคุณทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปกันทุกคนนะว่า อาจจะไม่ได้ ร่วมเฟรมกับทุกคนนะครับแต่ก็ขอขอบคุณไว้ณตรงนี้นะครับเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับทำให้น้องให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องตรงด้านนี้นะครับขอให้ อยู่ในที่เหมาะสมนะครับจะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็เราจะกั้นม่านนะครับ ขอ เตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้จะไม่อนุญาตให้บันทึกภาพนะครับในส่วนของการเคลื่อนย้ายร่างด้านในนะครับ ในส่วนของการ ปิดม่านกั้นนะครับจะให้อยู่ในส่วนเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับต้องขออภัย FC แฟนคลับทุกท่านด้วยนะฮะ เจ้าหน้าที่สตาฟคอยดูด้วยนะครับ
ไม่รู้นะพี่ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ พี่รักไลฟ์ให้หน่อยเดี๋ยวหนูขอเข้าไปหาพี่วิก่อน
เอาให้มันเลย แต้วให้พี่คิงเลย
ขอบคุณแม่พรนะครับจากหันคานะครับที่สละเวลามาร่วมประกอบอาหารให้พวกเราได้รับประทานกันนะครับ ขอตรงด้าน ตรงด้านนี้นะฮะขอความกรุณาหลบนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ราชรถนะครับมารับนางฟ้าที่น่ารักของพวกเราก่อนนะครับ ขอเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าอย่ากีดขวางนะครับขอความกรุณาด้านหน้าทั้งหมดนะครับ FC นะครับขอความขยับถอยหลังออกไปแล้วก็ ตรงด้านนี้นะครับ ตรงแผงพวงหรีดนะครับขอให้ออกมาดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นขอบคุณมากครับเจ้าที่ทีมสตาฟช่วยเคลียร์โต๊ะด้วยครับเคลียร์โต๊ะออกเลยครับ ทีม วงโยนะครับตั้งขบวนได้เลยครับจากโรงเรียนครูประชาสรรค์นะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์โต๊ะครับสีน้ำเงินตัวนั้นออกให้ด้วยฮะ แล้วก็เปิดทางตรงนั้นให้เว้นไว้เลยครับไม่ให้ขวางตรงนั้นนะฮะ เอาน้องๆวงโยอยู่ในร่มก่อนได้นะครับเดี๋ยวค่อยขยับออกไปเพราะจะร้อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ซึ่งสักครู่เราจะได้เคลื่อนร่างนะครับของ นางฟ้าที่น่ารักของเรานั่นก็คือนางเอกวิรดาวงศ์เทวัญนะครับ ไป ทดสอบไปที่นะครับวิมานแก้วชั่วคราว นะเพื่อพวกเราจะได้ร่วมนะส่ง นะนางเอกวิรดาวงศ์เทวัญนะครับไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้านะด้านบนนะครับ นะท่านที่นะถือกระถางธูปรูปตะเกียงนะครับนะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดให้นะฮะเตรียมเลยนะฮะ standby นะครับ standby รอเลยนะครับนะท่านที่ถือ เหรียญโปรยทานดอกไม้นำทางนางฟ้านะครับของเรานะฮะถือรูปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็น แรงเชียร์และกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับบ้านวงเทวัญนะครับนะก็รู้สึกที่นะอดใจหายไม่ได้นะครับนะในอีกนะไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะได้ ร่วมส่ง นะนางฟ้าตัวน้อยๆของเรานะครับนางเอกที่น่ารักของเรานะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ
มีอะไรเรียกนะ
วันพรุ่งนี้นะครับพร้อมใจแต่งกายชุดโทนสีขาวเน้นเสื้อนะครับเสื้อสีขาวนะเพื่อที่จะได้เข้าสู่พิธีในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นการทำบุญนะครับนะอีกหนึ่งวันนะครับนะทำบุญอัฐินะครับ นะขอประชาสัมพันธ์ไว้เนื่องจากคุณแม่ทวีปนะครับให้ฝากประชาสัมพันธ์ทุกท่านด้วยพรุ่งนี้เราจะมาร่วม นะกันนะบำเพ็ญกุศลนะครับถวายภัตตาหารเพลอีกหนึ่งวันนะครับ
เยอะแล้วมั้งข้างใน
น่าจะเยอะละ
ไปที่ปอไป
ไปยังบอกพี่วิยัง ไปหาพี่วิยัง
เจ้า จะมาหรือ
สำหรับท่านผู้มีเกียรตินะครับและ FC แฟนคลับนะครับของบ้านวงเทวัญที่จะเดินตามขบวนนะครับขอให้ ตาม ขบวนด้านหลังนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ ให้ทางทีมงานได้จัดตั้งรูปขบวนก่อนนะครับ
ไม่เห็นหรอกเห็นแค่นี้
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเขาใช้ยกเก้าอี้
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากสตาฟดูด้วยว่านะจะไม่อนุญาตนะครับ บันทึกภาพหรือถ่ายภาพที่ไม่สวยงามนะครับจะให้เป็นรูปขบวนที่สวยงามก่อนนะให้สวยงามเลยนะครับนะเราจะแพร่ภาพที่สวยงามที่สุดของนางฟ้าของเรานะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับจะไม่อนุญาตให้มันถ่ายทอดนะครับ นะเฟซบุ๊กไลฟ์นะหรือ TikTok ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะขอให้เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชน นะแล้วก็เฉพาะนะครับขอให้ทีม staff ช่วยดูด้วยนะครับขอใคร FC แล้วก็แฟนคลับด้วยนะครับนะถ้าเป็นนะถ้าอยู่ในรูปขบวนที่สวยงามแล้ว นะไม่ห้ามนะครับไม่ห้ามแต่ขออนุญาตก่อนนะครับ สามเณรครับสามเณรที่บวช นิมนต์ครับนิมนต์สามเณร รองเท้านะครับขออนุญาตให้ใส่ได้เลยนะครับ รองเท้าของท่านใดนะครับใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องถอดนะครับ
ป้าอะไร
เนี่ยค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ๋อนี่ ลุงเนรนิมนต์ทางนี้ครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทานอาหารมาเรามีโรงทานอยู่ตรงบริเวณ หอประชุมโรงอาหารนะครับของโรงพยาบาลคุรุประชาสรรค์หนึ่งที่นะแล้วก็ที่ด้านโรงครัวด้านในนี้นะครับของบ้านวงเทวัญอีกหนึ่งที่ซึ่งเป็นความประสงค์ของ บ้านวงเทวัญนะครับที่นำอาหารมาให้ทุกท่านได้รับประทานกันนะครับและฝากถึงนะครับท่านที่ดื่มน้ำขวดก็ดีน้ำแก้วก็ดีนะครับถ้าเป็นไปได้อย่างไรขอความกรุณานะรับผิดชอบด้วยนะครับ นะที่อาคารนะครับโรงอาหารของโรงเรียนอนุบาลสรรคบุรีนะครับมีโรงทานให้ท่านได้รับประทานด้วยนะครับ เราจะมีป้ายแต่ละจุดบอกไว้อย่างเช่นห้องน้ำนะครับที่จอดรถนะต่างๆนะครับมีจุด บอกให้กับทุกท่านนะครับ
ใส่รองเท้าไปเลย เก่งมากเลย
แม่สวยไหมบอกอาจารย์
แม่เป็นไงบ้างแม่สวยไหม
แม่สวยไหม สวยไหม สวยมากแม่สวยอ่ะ
ทาเล็บแม่ มด อันนี้ของพี่คิงไปฝากเลยกลัวไว้มาแช่ไว้ในตู้น้ำแข็ง
ตู้น้ำแข็ง
บอกของพี่คิง
เอากินกันคะ
หมดยัง เก่งมากเลยคนนี้ส่งแม่ด้วยกันนะ
คิงเก่งกับพ่อเนาะ
เออ
พ่อเก่งพ่อ
คุณยายก็ไม่เก่ง
คุณยายดีใจที่แม่เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะไปเล่นลิเกแล้วส่งแม่ด้วย เข้าใจไหม
กินใส่ดีๆสิลูกเอ้า
ช่วยกันเดี๋ยวเราเดี๋ยวหกใส่หลังมี หมดยางหมดแล้วพอแล้วมาส่งให้ป้า
กินไปแล้วใช่ไหมกินนมแล้วใช่ไหม
กินนี่อีกข้างนึง
ให้พี่รักให้พี่รักส่งให้พี่รัก
นี่ว่ากินเอาใส่นี่
ส่งคืนให้พี่รัก
น่ารักน่ารักกิน
อันมาลูกกัน
เอากิน เดี๋ยวจะบีบใส่หน้ามีเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ป้ายิงไม่ได้เลยว่ะเลย ยิงได้ ป้ายิงเลยไปเลยมาโอ้ยอะไรวะสู้ว่ากินไม่ได้
ป้าตาบอก จับได้ แล้วถ้าป้าตาบอกตัวเอง
บอกตัวเองว่า
เอากินหันหน้าดิเอามือม่วง
ผูกกันมือ
ป้าตาไม่ยิงไม่โดน
ก็เวลาบอกให้คนอื่นเล็งมันได้ไงเข้าใจป่ะ เองไม่ได้
โอเคยัง
เก่งมาก
ถ้าหนูยิงทีเดียวตาย
ครับเดี๋ยวขอให้ทางทีมงานได้จัดนะครับรูปขบวนสักนิดหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ
เจ้าภาพที่รักได้ไหม เมย์ต้องบอก
แต่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ช่วงนี้จะขออนุญาตงดการบันทึกภาพที่ดูไม่เหมาะสมนะครับดูไม่สวยงามนะครับ
เอา น้ำ
เฮ้ยกาแฟไปตั้งไว้ไหนแล้ว กาแฟก็ได้พี่ พี่ออยกาแฟพี่กุ้งเขาไปตั้งไว้ไหน พี่ออยกาแฟพี่กุ้งไปตั้งไว้ไหน เขาไปตั้งไว้ไหนไม่รู้พี่กุ้งอ่ะ
เมื่อกี้มันมาตรงเนี้ยแต่มันหายไปไหน
น่าจะแก้วนั้นไหมล่ะ
ตาเฮ้ยกาแฟ
อันนี้ของพี่กุ้งใช่ป่ะ
ใช่
เสียบหลอดให้หน่อย
ตาเอาหลานมา
อ้าวไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
จัดลูกขบวนสามแถวนะครับ พระไตรอยู่กลางครับพระไตรอยู่กลางครับดอกไม้อยู่ซ้ายขวา ครับเคลื่อนถ้าพร้อมแล้ววงโยครับตั้งขบวนได้เลยครับ ครับช่วงนี้จะอนุญาตให้บันทึกภาพได้ตลอดนะครับในช่วงของ การเคลื่อนร่างนางฟ้าของเรานะครับนั่นก็คือนางเอกวิรดาวงศ์เทวัญนะครับ FC แฟนคลับท่านใดต้องการที่จะบันทึกภาพ นะครับ เรียนเชิญนะครับ
ฮัลโหลคุณ นี่กำลังเคลื่อนไป
ครับวงโยขึ้นได้เลยครับเดี๋ยวเราจะได้เคลื่อนขบวนครับขอความกรุณาอย่ากีดขวางเส้นทางนะครับขอเจ้าหน้าที่จัดการรถด้วยครับ
แค่นั้นอ่ะเอามาให้พี่กุ้ง ขอ
สำหรับ FC แฟนคลับรอสักครู่นะครับอย่าตัดหน้าขบวนนะครับขอให้ ในส่วนของหัวขบวนนะครับตามหลังของวงโยก่อนนะครับ ญาติครอบครัวเทวัญนะครับ FC แฟนคลับนะ ตามหลังญาตินะครับตามหลังญาตินะครับตรงด้านท้ายขบวนหีบนี้นะฮะ